เอาบ่มีเอาบ่มีเอาบ่โอ้ยหูอหลีได้อพี่น้องเอ้ยป้อนมงามมาดิไปนี่เด้อลูกเด้อไปนี่ลูกเด้อ
ใจเด้อ
โอ้เพิ่นฮู้จักขอบใจเลยพี่น้องเอ้ย
ขอบใจเด้อ
กินเป็นแล้วบ่มีนี่กินเป็นแล้วบ่มีนี่
ไปละไป
โอ้
ขอบใจเด้อ
ตาแพงอหลีได้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยสองปีปลายแล้วเนาะเรานี่ปีปลายคือเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์จักปีก็สบายดีบ่บุญ
สบายดีบ่เรื่อง <laughs>
ระวังเด้อนั่นน่ะระวังเด้โอ้ระวังเด้อพ่อน้องซาร่าบ่ว่าสิจับให้นี่ซาร่าจนโดนพ่อเนาะมาประจำอยู่พี่ลายมือเลยโอ้
โอ้ยขอบใจหลาย <laughs> สบายดีเด้อ
เออสบายดีคือกันเด้อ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 
แรงเนาะ
จักมื้อแล้วมันอยู่พี่น่ะแม่นเข้าอาทิตย์แล้วบ่
มื้ออาทิตย์หนึงพอดี
โอ้มื้ออาทิตย์หนึง
มื้ออาทิตย์กินเต็ม
โดยโดยโดยโอ้หลายมื้อแล้วเพิ่นมาอยู่พี่
ๆบ่ Hieng เข้ามานี่มื้อนี้บ่ธรรมดาได้เนาะและครอบครัวได้ได้ผู้โชคดีเนาะ
เพื่อนนี่จักเม็ดคุณจักเม็ด
หาคุณหก
ห้าคูณหกโอ้ห้าคูณหกอันค่าสร้างจักล้าน
สิบห้าล้าน
โอ้สิบห้าล้านถือว่าก็โอเคอยู่โอเคอยู่แต่เพราะว่าเขาเฮ็ดไวคิดว่าเฮือนหลังหนึงนี่ใส่งบนี่หลักแสนแตะแสนเลยเนาะ
ถ้าจะให้อุ่นใจนะเพื่อนจะมีต้องแสนเนาะ
แม่น
อุ่นใจ
แม่นแม่น
เพราะว่าเราบ่ต้องกดดัน
แม่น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 
หาในขอนี่
โอ้ยไปกินน้ำบ่ได้บ่ได้บ่ได้เผ็ดลูก
เฮ็ดเฮ็ด
เผ็ดลูกบ่ไปแกะนั่นน่ะ
อืมเอาไงลุงขอแนวไว้ขอแนวอันหนึงกินแน่อันหนึงเด้อโอ้
โอ้
ขอโทษแซ่บไปเนาะ
โอ้
เอาใส่นี่เด้อนี่เด้อใส่นี่เด้อนี่เด้อใส่นี่เด้อนี่เนาะ
ไปนี่ไปนี่ไปนี่หึโอ้ยลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่งเมืองนองลูกครึ่งเมืองนองนี่เอะเอะเอะกินบะหมี่กินบะหมี่เรากินได้แล้วบะหมี่นะมีไวๆกินได้แล้วบ่ได้เลยเออเดี๋ยวให้หลานไปเอาหมี่ก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเมืองเมืองนองไปเมืองเมืองนองไป เพิ่นยังบ่สิ้นกับบ่ Hieng ปานใดโอ้ยตาแพงนี่พี่น้องเอ้ยให้บ่ Hieng เลี้ยงก็เลี้ยงได้ซำนี้ <laughs> เว้าหยังเว้าหยัง
นั่นเนี่ย
ตัวนี้แม่เฒ่า เออตอนนั้นนั่นตอนนั้นนั่นอ้ายถามผิดแล้วตอนนั้นน่ะคิดบ่บ่ฮู้ว่าเราตอบผิดหรือหรือเราถามผิดเราว่าลูกเฮาเฮาถามว่าทั้งหมดลูกเราจักคนเราเลยเว้าว่าสามคนที่จริงนะสาวน่ะมีมีน้องแซ่หั่นแล้วก็น้องชาร่าแล้วก็แม่เฒ่านี่เอาบ่มีเอาบ่มีเอาบ่โอ้ยฮู้อหลีเด้อพี่น้องเอ้ยอ๋อนมงามอหลีไปนี่เด้อลูกเด้อไปนี่ลูกเด้อ
ใจเด้อ
โอ้เพิ่นรู้จักขอบใจอีหลีพี่น้องเอ้ย
ไปก่อน ขอบใจเด้อ
กินเป็นแล้วบ่มีนี่กินเป็นแล้วบ่มีนี่
ไปละไป
โอ
ขอบใจเด้อ
้ตาแพงอีหลีได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยสองปีปลายแล้วเนาะเรานี่ปีปลายคือเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์จักปีก็สบายดีบ่บุญ
สบายดีบ่ Hieng ได้ใจครับ
<laughs> ระวังเด้อนั่นน่ะระวังเด้อโอ้ระวังเด้อพ่อน้องซาร่าบ่ว่าสิจับให้นี่ซาร่าจนโดนพ่อเนาะมาประจำอยู่พี่ลายมือเลยโอ้
โอ้ยขอบใจหลาย <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยสบายดีตอนแลงเนาะ
เออสบายดีคือกันโดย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  จักมื้อแล้วมาอยู่พี่น่ะแม่นเข้าอาทิตย์แล้วบ่
มื้ออื่นอาทิตย์หนึ่งพอดี
โอ้มื้ออาทิตย์หนึง
ยังหกมื้อมื้ออาทิตย์กินเต็มๆ
โดยโดยโดยโอ้หลายมื้อแล้วเพิ่นมาอยู่พี่
โอ้ยบ่าว Hieng เข้ามานี่มื้อนี้บ่ได้ธรรมดาได้เนาะ
<laughs>
และครอบครัวได้ได้ผู้โชคดีเนาะ
ก็มีมีข่าวดีมาบอกข่าวดีให้อันนี้แหละแม่เฒ่านี่กับอันเอื้อยบุญมา
โอ้
มาแจ้งข่าวดีให้เพิ่น
เอื้อบุญมาเอื้อแหละบ่
แม่นน่ะเอื้อยเละแล้วก็เอื้อยเอื้อยของเอื้อยเละนั่นเด้
บุญมา บุญมาบ่ชื่อ
แม่ลินเพิ่นตั้งให้ว่าเอื้อยเละน่ะบุญมีเอื้อยของลาวน่ะบุญมา
อ๋อ
ชื่อผัวลาวนั่นเรียกว่าอันโศกอิหยังแหละเราตั้งให้เราเปลี่ยนชื่อใหม่เบิดเพราะว่าชื่อชื่อแบบเละน่ะมันคันเป็นภาษาลาวมันก็บ่คักเด้ก็คือแบบมันเละเบิดคือสมมุติเฮาเหยียบแม่นเพิ่นเลยเปลี่ยนชื่อใหม่
เละตุ้มเป๊ะเนาะ ดีใจเพิ่นเพิ่นสิสร้างเรือนให้บ่
แม่นสร้างเรือนหลังนี้นะหลังนี้ก็คือม้างแล้วเฮ็ดเรือนใหม่ห้าคูณห้า
เอาเนาะ
โดยหลังทางหน้านี่แหละแล้วก็หลังของลูกสาวลาวน่ะแม่นอันต่อเติมต่อเติมที่บ่ทันแล้วหั่น
ดีใจนำเพิ่นหลายๆเนาะเรื่องเนาะ
โดยโดยแม่นแบบเฮาก็บ่เคยรับเฮ็ดแบบนี้นะเฮาก็แบบตื่นเต้นคือคือจะว่า
ส่วนหลายเห็นแต่ทางบ่าว Hieng อยู่นั่นพี่น้องเอ้ยคลิปเพิ่นบ่าว Hieng มังกองเนาะ
โดย
อยู่นอนป่า
แม่นมันป่านอนดง
นอนพันเนาะหมูนี่มักเบิ่งอยู่พี่น้องนอนเวลาไปพักผ่อนอ้าโธ่
โดยโดย เฮ็ดแนวบ่ดีหลาย
กินได้แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย
แม่นเฮ็ดแนวบ่ดีหลายอย่างแล้วมันนี้มาเฮ็ดบุญอีกบัดนี้
ไปบุญมาเลยเนาะ
แม่นเอาบุญนำกัน
อ่าเด้อๆๆเนาะ
โดย
จนค่ำจนมืดเนาะ
โดยติดตามเบิ่งผลงานเจ้าเฮ็ดตั้งแต่เจ้าขี่รถโดยสารมาพุ่นแหละ
โดย
เทื่อหลังนี้นะโอ้ว่าใจสู้อีหลีได้แบบเขาบ่เคยเห็นจักเทื่อแบบว่า คือเจ้าแบบจนมาอยู่พี่เลยนั่น
นอนอยากให้เพิ่น
สู้ชีวิตแฮงเลยได้
อยากให้เพิ่นแล้วนะเนาะเห็นเพิ่นนอนกระตูบอยู่เด้
โดยโดย โดยโอ
ที่เห็นเพิ่นนี่แหละพี่น้อง้เอ้ยเห็นบอกเพิ่นนอนกัน
โดยโดยบัดนี้คันอีกสองสามมื้อแล้วก็มีแต่ห้ามื้อมื้อสั้นวันดีเอามื้องามมาแหละ
แม่นแต่ว่ามันสิ
โดยโดยโดย
บ่แล้วญ้อนค่าไม้ชะลานี่แหละไม้ชะลาเบิดเบิดบัดเลย
โดย สั่งสมมุติเราสั่งอยู่เซโปนก็ยากอีกเขามาส่งต้องเสียค่าส่งอีก
มันสั่งต้องหลายเนาะมันต้องสั่งจำนวนหลายสั่งจำนวน
แม่นๆ เฮือนนี่จักเม็ดคูณจักเม็ด
ห้าคูณหก
ห้าคูณหกโอ้ห้าคูณหกอันค่าสร้างจักล้าน
สิบห้าล้าน
โอ้สิบห้าล้านถือว่าก็โอเคอยู่โอเคอยู่แต่เพราะว่าเขาเฮ็ดไวคิดว่าเฮือนหลังหนึ่งนี่ใช้งบนี่หลักแสนแตะแสนเลยเนาะ
ถ้าสิให้อุ่นใจนะเรือนส่ำนี้น่ะต้องแสนเนาะ
แม่น
อุ่นใจ
แม่นๆ
เพราะว่าเราบ่ต้องกดดัน
แม่นๆๆๆโดย
เพราะว่าด้ามเฮ็ดส่ำที่เขามี
โดยโดย
แต่ว่าเบิ่งขนาดเรือนคือว่าเฮ็ดเงินน้อยเฮ็ดขนาดเรือนใหญ่มันก็ผู้เฮ็ดก็ลำบากใจ
แม่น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 โดยโดยอันอยากถามบ่าวบุญนี่ปกติคือมากับไอ้เตียงเขาไอ้ลีหลายๆคนในทีมงานสิบสองคนเลยเนาะ
แม่น
บัดนี้คือแยกบ่แม่นมีสาวน้อยเท่านี้บ่
<laughs>
<laughs> แม่นแหละ
เด้สาวน้อย
โอ้เนาะใส่แล้วลูกลูกสาวน่ะเอ้ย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 เอาเพิ่นกินดิบเลยได้โอ้กินดิบเลย
แดงท้องเด้อ
แม่นได้ผู้นบเป็นเลยเด้
เฮ็ดเป็น
เอาให้บ่เพิ่นนบงามส่ำผู้ใหญ่
ทีมงานเพิ่นคาเวียกหลายเนาะ
บ่แม่น โดยโดย
อยู่ทางเรือนสาวแถวสาวจ้อย
โอ
คือว่ามื้ออื่นเพิ่น้สิย่อเสาเสาเรือน
โดยโดย
เพราะว่าอยู่หั้นมีสองสองหลังคาสองครอบครัวเด้
โดย
มีสาวน้ำฝนจ้อย
โดย
เนาะอยู่ใกล้ๆกันเลย
สาวแต้วเด้ซะ
จ้อยจ้อยกับแต๋วคือกัน
อันชื่อชื่อเดียวกันแต่ว่าเอออันคนเดียวกันสองชื่อ
แม่น
โอ้เพราะว่าเบิ่งเบิ่งคลิปเมื่อคืนนี้ของไผเนาะถ่ายเมื่อคืนนี้น่ะไอลี่บ่ไผเนาะเบิ่งในช่องไผแหละเพิ่นถ่ายลงว่าอันมีมีข่าวดีอันนั้นน่ะเอาเบิ่งอยู่คืนนี้น่ะบ่ลืม
หลายหลายหลายช่องเพราะว่าเพิ่นสิรวมอ่ายูทูบเบอร์สายบุญก็ไปช่วยสุมบ่อนเดียวแล้วก็ช่วยกันหลายหลายทาง
โดยโดย โดยโดย
สิแล้วไวแบบ
โดยอีกจักมื้อกลับบัดนี้เจ้าน่ะ
ฟังเบิ่งทางบ่าวทางลุงจันทร์เนาะบ่าวจันทร์เพิ่นสิขึ้นทาง
โดย โอ
น่าจะพู้นแหละเรือนน้องออนแล้วพู้นแหละ
้ โดยโดย
ว่าซื้ออุปกรณ์หยังครบก่อนเบิ่งตัวจริงว่าเงี้ย
โดยโดยคือมาพี่แบบเมียให้ห่วงนะบ่ต้องย้านหยังเนาะเมียเนาะ
แม่นเพิ่นก็เข้าใจลูกเมียก็
โอ้
คือว่าแหละคิดฮอดก็อดเอาหาเงินได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> แม่นๆเห็นก็เห็นอยู่เจ้าเจ้าแซ่ซองอันเมียเจ้าลงว่าอันสู้ๆเด้อลูกสู้ๆเด้อเมียโอ้ว่ะให้กำลังใจกันตลอดเลยเนาะ <laughs> เอ้าเบิ่งตลอด
<laughs> โอ้ติดตามตลอด เนาะ เออ
เอฟ ซี ตัวยงนั่นนี่
โอ้ขอบใจหลาย
ใน ในสิบสองคนนั่นน่ะแต่ก่อนนั่นมักเบิ่งแบบซองซองไอ้เตียงจะว่าบุกเบิกในในทีมงาน เพราะว่าเราเราเฮ็ดกับอันไอพรสตูดิโอ
แม่น โดย
มักเบิ่งนั่นแม่นๆเพราะว่าช่วงเฮายังเรียนนั่นเฮาบ่มีหยังเฮ็ดเด้ยามว่างเบิ่งตลอด เป็นต้นแม่นอยู่ไทยนี่แม่นซองซองอันอิหยังวะอีสานพาชวบตัวนั้นน่ะบ่มีอาหารกินนั่นเบิ่งสองลาวแล้วกินอิ่มเลย
<laughs> คือว่าสองครอบครัวเนาะมื้อนี้เจ้าเนาะ
แม่นมีสองครอบครัว คือตอนทวิตนะเฮาถามถามชาวแซ่ว่า เรามีลูกจักคนเราเลยตอบว่าสามสามคนสามคนนะความหมายว่าเบิดหลังคาเฮือนน่ะมันสามคนเฮาคิดว่าเอ้าเราคือมีลูกคนสามคนแหละเฮางงเลยบัดนี้ เอฟ ซี มาอธิบายให้ฟังโอ้แบบนี้
เราบ่ค่อยเฮาเว้าความลาวเราบ่ค่อยเข้าใจปานใดเราต้อง
แม่นแม่น
อ่าย้ำแล้วแบบคอยเว้ากับเพิ่น
<laughs> โดยแม่นแม่นแม่น
คอยสื่อสาร
บัดนี้บัดนี้เฮาผิดคำหนึงอีกเฮาผิดมันว่าเฮาเฮามาถามว่าลูกเจ้าจักเดือน เอฟ ซี เว้าเจ้าคือถามแบบนี้เจ้าคือบ่ถามว่าลูกเจ้าจักจักปี มันคนใหญ่กว่ามันลื่นเดือนแล้วเขาจะเอิ้นว่าปี
หันหน้าพี่หันหน้าพี่ตลาดหันหน้าพี่ให้ซีนเบิ่งนำแหน่
<laughs> ฮอดฮอดแล้วบ่สองปีบ่ทันฮอดเด้เนาะ
ตะแพง อ่าบ่บุญคิดว่าน่าจะบ่ฮอดดอกเนาะ
โดย
แต่ว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นว่าอ่าบาดแล้วเรือนนี่แล้วขึ้นเรือนมื้อใด
โดย
แม่นวันเกิดน้องน้องสลามื้อนั้น
โอ้แบบแบบแบบว่าคือคือพ่อแม่เขาบ่ได้จดไว้เนาะมีแต่จัดเอาวันนั้นเลยโดยโดยก็ดีคือกันดีคือกัน
เลยคิดว่าเดาๆเบิ่งนี่ราวๆเกือบสิเข้าสองปีแล้วล่ะ
แม่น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  <laughs>
ก็เลยว่าอยากขึ้นเรือนมื้อใดนี่สิจัดงานวันเกิด
โดย
พร้อมกันเลยสิผูกแขนแล้วก็เป่าเค้กเลย
โดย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 ดีคือกันดีคือกันโอ้ยอยากอยากอยากมาอยู่ในมือนั่นเลยเนาะ
เชิญเชิญเดี๋ยวส่งหาเด้อ
ได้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 
เพื่อน
โดยโดยโดย
กัน
โดย
น้องสลา
โดยแม่นโอ้เป็นตาแพงนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งในซองเจ้าแต่ละมื้อนี่ค่อยเบิ่งตอนแรงนี่ จนแบบชุดคลิปตัวนี้แล้วมาต่อคลิปที่สองบัดนี้คักแบบเราฮู้ฮู้ความแล้วจะเว้าว่าสบายดีเราก็สบายดี แล้วจะเว้าอิหยังเราเราก็สอนความไปนำเลยนะ
แม่น
<laughs> กำลังฝึกเว้า
เพิ่นมักเอิ้นโบ๊ะบ่โบ๊ะบ่
บัว
พ่อน่ะอิหยังบ่
ปัว
ปัว
<laughs> บัว
ปัวบัดบัดข้อยเอิ้นข้อยปัวนี่สิว่าอะไรบัดบัดข้อยสิไปอุ้มบัดว่าย้านข้อยว่ากินหยังนี่กินได้นี่ขอแหน่หานายขอแหน่
โอ้ยไปกินน้ำบ่ได้บ่ได้บ่ได้เผ็ดลูก
เฮ็ดเฮ็ด
เผ็ดลูกบ่ไปแกะนั่นน่ะ
อืมเอาแหน่ลุงขอแหน่ไว้ขอแหน่อันหนึ่งกินแหน่อันหนึ่งเด้อโอ้
โอ้
เอาโทษบ่แซ่บให้เนาะ
โอ้
<laughs> เอาใส่นี่เด้อนี่เด้อใส่นี่เด้อนี่เด้อใส่นี่เด้อนี่เนาะนี่ใส่กระตาเนาะอยากกินตัวนี้นี่อยากกินตัวนี้ได้บ่กินตัวนี้ได้บ่โดยโอ้แม่มๆเนาะขอบใจเด้อโอ้นี่อืมกินแบบว่ามีแขวบ่ฮะ
อัน กินเบิ่งกินเบิ่งบ่กินได้แจ่วนั่นน่ะเผ็ดน่ะบ่เผ็ดบ่เผ็ดลูกบ่เผ็ดมันเผ็ดนั่นน่ะ
<laughs> อืม อืมอืมแซ่บแล้วไผเอาให้นี่ไผเอาให้
อืม
อืมโอ้ยย้านนะแต่ว่าอุ้มเพิ่นบ่ได้นาย
เออบ่ได้เนาะ
นั่น
เอออยู่แต่กับแม่กับแม่เฒ่า
เพิ่น แม่นคือเราเล่นนำเพิ่นเล่นได้อยู่เป็นบางเวลาได้แหละ <laughs> บางเวลาเอออันนี้มันอาบน้ำแล้วแล้วเล่นได้
เออ ลูกครึ่งนั่นนี่นะ
จังว่าข้อยลองมื้อนั้นข้อยลองถามมาแชร์เบิ่งก่อนเจ้าสิไปได้ผัวนี่เจ้าไปลมผัวฝรั่งผู้บ่าวฝรั่งบ่จัก
<laughs> บ่แม่นความหมายของเขาว่าลูกครึ่งนี่ก็คือครึ่งเมืองนอนกับเมืองเซโปน
อืม <laughs>
<laughs>
เต้า
อืมได้ชิมเบิดแล้ว
ตาแพงแบบคือคือแบบคือลูกครึ่งลูกซอดเลยได้
เต้าเอง
แม่น
ผมสีทองแม่น
ผมนี่ก็ธรรมชาติ บ่ได้ย้อมบ่ได้หยังหรอกว่าผมนี่
เออแต่เกิด
เกิดเลย
ชื่อชื่อซาร่านี่มันจะตั้งให้แม่นบ่
แม่นคือซาร่าก็ตั้ง
ชื่อแท้จะได้
ช้า
อืมสา
สาโอ
เอฟ ซี ก็โอ้ฮ้องสาเอาซาร่าซะเพราะว่าซาร่าก็ถึงมันสิเป็นยี่ห้อของยาเนาะแต่ว่ามันก็สิเป็นเอ่อคือชื่อของฝรั่งเนาะ
<laughs> แม่นแม่น แม่น แม่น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 พอดีคนกับคนคือซ้ำ
ซาร่า กินนะมานะมานะมานะอันอัน
<laughs>
จ้าเด้อจ้าจ้า
เรายังบ่บ่ชินกับเฮาคือบ่บุญเราชินแล้วและมาอัปเดตเบิ่งเฮือนโอ้ใกล้สิแล้วเลยงบเกือบเกือบแสนหมดแล้วเนี่ยนี่แหละสร้างไปได้สร้างคืนบ่บุญว่าสิเมื่อบ้านนี่
นั่นล่ะ
บ่ได้แล้วเฮ็ดสองมื้อเมื่อบ้านสามมื้อเมื่อบ้านนี่
โอ้ โหเฮ็ดเป็นพิษแล้ว
เป็นทิศแล้วบ่คิดคิดฮอดเมียแล้วบ่ตอนนี้
เออ ฮอดมันมีเวียก
บ่แล้วบ่แม่นว่าบ่แม่นดอก
หลายเวียกอยู่เฮือน
อันเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไว้ท่าเด้อเพราะว่าเฮายังสิไปหาเจ้าอยู่เฮือนอยู่มีแล้วล่ะวะเป็ดไก่นะ
มีแล้ว
เนาะโอ้คันมีนั้นบัดไปนี่จะบ่ได้ตายผากเบิด
<laughs>
<laughs>
บางเทื่อก็ใต้พักบางเทื่อก็มีบ้านเฮือนผู้อื่นอีก
แม่นก็อยู่ไสก็อย่านะขอแต่ว่ามีมีจะบอกว่าข่อยต้มท่าแล้วมักแบบนั้นนะมักบ่บ่จะว่าข่อยต้มท่าแล้ว
<laughs>
คืออ้ายอ้ายแบบว่าเป็นหัวหน้าทีมในเนาะในสร้างนี่แม่นบ่อ้ายเป็นหัวหน้าแล้ว
คนเป็น
บ่นะ
นำกันนี่แหละ
เขาว่าเจ้าน่ะเป็นหัวหน้าอู้อู้
หัวหน้านำกันนี่แล้ว
เพื่อนนี่คันสมมุติว่าตั้งใจเฮ็ดแท้ๆแบบอุปกรณ์ครบนี่ประมาณจักมื้อแล้ว
ประมาณข่าวมือนี่แหละ
สามมื้อสองอาทิตย์ปลายไวเด้ซำนี้นะไวเพื่อนนี่จักเม็ดคูณจักเม็ดก็เฮือนนี่
หกคน
หกคูณหกโอ้
บุกลายกองเยียนมันชาปะนั้น
เจ้าเฮ็ดไว้อยู่หลายบ่อนหลายบ้านก็ได้เด้บ้านนั้นก็เมียคนนึงบ้านนั้นก็เมียคนนึงเฮ็ดไว้นี่เฮ็ดไว้คู่บ้านเลยบ้านใดผู้สาวงามนี่เฮ็ดไว้โลดเอาจะเป็นสร้างเองนี่ซะ <laughs> เพิ่นได้นำแล้วเพิ่นเพิ่นเจาะน้ำเท่าใดก็เจาะน้ำแพงบ่สิบเจ็ดโอ้สบายดีอ้าย <laughs> อ้ายเอาเว้เนาะ
โดย
โดยโดยโดยเอิ้นมันมันมันมีไผในหับเจาะน้ำแถวนี้นะเพราะว่ามิลินเพิ่นว่าสิเจาะน้ำให้เจ้าอยู่
ครับเออทำน้องรู้กัน
อ๋ออยู่บ้านนี่มันมีจักบ่อนเลยเขาเจาะน้ำ
เขาช่วยเหลือนี่บ่
แบบทั้งช่วยเหลือแล้วก็ทั้งแบบเขาอันโครงการอิหยังนั่นมันมีหลายบ่อน
มาทางขอบคุณนะขอบคุณกับบ่อนนึงอยู่โรงเรียนนึงเท่านั้นแหละก็
น้ำนี่แห้งเนาะน้ำนี่แห้งใสพร้อมทั้งแห้งทั้งใสไล่ให้เท่าไรไล่อันอันนี้นี่ให้เวนี่เพราะว่าสิมาเฮ็ดน้ำนี่
ก็ไล่ซ้ำกัน
เออไล่ทำกันเลยโอเคเลยเบิ่นพอสิถามนี่ก็สิมาเฮ็ดน้ำนี่แหละนี่มื้อใดว่างนี่งามอันบ้านนี่ใหญ่บ่แม่นเป็นแมตรแม่นบ่บ่บุญบ้านนี่บ่แม่นเป็นแมตรเพราะว่าความกว้างความใหญ่นี่แปดสิบงามในส่ำนี้นะ
พวกประมาณสองเมตรถูกบ่
แปดสิบกับสอง
สองเมตรสองเมตรตัวนี้กว้างแปดสิบ
โอ้
โอ้โหคุณเอาทุกสูงเลย ถ้าจริงเมตรแปดสิบก็ได้
เวียดนั่นเวียดน่ะเขาเฮ็ดอยู่บ้านน่ะเขาเฮ็ดกิโลบ่ลีได้
เพื่อ เพื่อน้องซาร่ามีอนาคตมีพอฝรั่ง
แม่นแม่นแม่น <laughs> จนได้พัดต้องก้มเอาบ่ได้เด้อเนาะ
ต่อเพื่อนมันสูงเลยต้องเอาสูงไปก่อน นี่คืออยู่นี่ไกลมาเพื่อนในบ้าน
โดยโดยโดยพอสิถามนะเพราะว่าเราต้องอันนี้เนี่ยต้องได้ถามไว้เด้จนว่าพันฮอดตัวเองนี่ยุ่งเลยไปถามไผบัดนี้ถามมาบุญพัดบุญไปหาสาวน้อยแล้วเอ้าบ่ตอบแล้วบัดนี้
เอ้า
ตายแล้วว่ะ
นอนจังได๋วะ
<laughs>
นอนแหงเดียวแต่ละมื้อพี่น้องไงเนาะหนาวครับเมื่อคืนนี่นอนบ่หลับเมื่อคืนนี่คิดหนักนำสร้างเปลี่ยนสร้างบ่เปลี่ยนต้นให้
สร้างนี่นั่นเมื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่จักสร้างนี่เกี่ยวแต่เมื่อบ้านตลอดนี่บ่ได้แหละ
เปลี่ยนมาเกี่ยวว่า
แม่นแม่น
อย่างแม่นอยู่เมื่อคืนเดียวติคืนคืนหนึ่งกับมื้อหนึ่งเนาะ
เออเฮาก็ฉะนั้นก็พอแหละแล้วก็เฮ็ดเพื่อไว้มามามื้อหน้านี่ บ่เห็นเห็นเห็นจะว่าเป็นบ่สบายในช่วงนั้นน่ะเศร้าบ่เดี๋ยวนี้
อ่าคะแนนแล้วกินยาเฮาก็เบิดบ่เรื่อง
เออ
แต่แล้วเบิดยาล่ะสิเริ่มมา
ข้อยเลยกลุ้มใจไปว่าคือทางนี้อากาศมันต่างกับแถวเซโนนะแถวเพิ่นมันจะบ่ได้หนาวคือแถวนี้แถวนี้มันใกล้เวียด
อากาศเย็นตลอด
เย็นตลอดแม่นแม่นแม่นแถวนี้ยังไข้ดอกแถวบ้านพวกข้อยมันแฮ่งภูสูงบัดนี้มันแฮ่งหนาว
คิดว่ามื้อใดสิจัดการทางเรือนเพิ่น
ตัวนี้นี่ยังยังอยากทำสร้างเลยสร้างนี่ยังจักมือนี่คันทูดมาแล้วนี่เฮ็ดต่อแล้วบ่เฮินหลังนั้น
ทางคิวยาวได้หมู่
บ่อนยันเราคิวยาวหั่นแหละก็บ่ยากยากให้ให้เฮ็ดตามคิวหั่นแหละ
เกี่ยวข้าวนั่นเดือดจำเป็น
เกี่ยวข้าวนี่บ่ยากก็สิเอาคนแต่บ้านก็จะแก่ไปเกี่ยวไปแล้วก็ตอนแรกนี่เจ้าให้ลูกคนละสอบคนละสอบนี่เงินน่ะบ่เอานำเจ้าก็ได้เงินน่ะ
พอ
ก็สิเอาจากชาวคนนี่แล้วก็ชาวชอบแกเมื่อตอนแรกนี่
ละแสนบาทเฮ็ดดีก็ยังวัดละแสนบาท
แม่นแม่นอันแหละ
มีมี
คันมีแต่คันคันเจ้าเจ้าว่างแล้วจะบ่มีคิวแล้วจะมาบอกข้อยอาจจะตกลงตกลงราคาแบบนี้
เวลาเฮาว่างครับยังมีเวลามี
นี่ก็บุญบุญมาเฮ็ดให้เพิ่นมาหาให้เพิ่นมาเฮ็ดก่อนได้ผู้ที่กระเทินนะ
เออ
อ่าสิเกี่ยวข้าวก็ยังทาเข้าบ่สุก
เออ
บ้านหลังนี้ก็ลองเบิ่งก่อนอย่าเพิ่นมาแล้วไว้
แม่น
แล้วไว้ครับ
แบบแบบ
บอกแต่ทำบิดแล้วเนาะถามว่า
เว้าเว้ากับแม่ลินอยู่ได้ว่ามักมักอันมักอันเบาบุญนี่ก็คือสุดๆเลยเราเฮ็ดนี่เราเก็บทุกอย่างเราแบบอยู่ใกล้ชิดกับสร้างตลอดนะอันใดที่บ่เพียงบ่พอยังแบบติดตามเบิ่งตลอด
บ่แม่นว่าสั่งบ่ย้านสั่งเงาจักหมอลำมาให้เขาก็มา
โอ้ยสร้างนี่บ่กินเหล้าติล่ะบ่เออคันสร้างกินเหล้าระวังได้เฮ็ดเฮือนน่ะตกเฮือนบ่ได้เด้เฮ็ดเฮือนใหม่นี่
หากินนี่ขึ้นเงินนี่แหละ
กินบาทเดียว
กินบัดเดียว
บ่
ยามเวลาเวียกก็บ่กิน
แม่นดีแล้วดีแล้วเราต้องแบ่งเวลา
ทำไมก็ได้ก็จอกหนึ่งเมาแล้วก็พอแล้วเนาะ
<laughs>
ไล่แต่อะไรเนี่ยเมาชาบจุกก็บ่เมามันก็กินเลยบัดนี้
ใกล้สิแล้วแล้ว
โอ้ถ้าว่ามีไม้สลามือเรียบร้อยนะ
แม่น
เอาไปสั่งมื้อนี้ได้แต่ตาเปียหากมันมีก็มีตัวหนามันสิบ่เข้ากันเนาะ
บ่เข้าบ่เข้ามันมันมันคนละขนาดเลยเนาะบ่ได้อยู่แล้วบ่ต้องใจเย็นใจเย็น
บ่มีเฮ็ดเลย
มีคันไดเนาะ
กันได้นะ
มื้อนี่เมื่อเบิดทุกคนเลยบ่หรือว่ามีคนอยู่นำคนเฮ็ดนี่เออ
เมื่อตอนเช้า
เป็นโมเดิร์นเนาะนี่เนาะเดี๋ยวเนาะโมเดิร์นมุงง่ายแบบนี้นะเฮ็ดแล้วไวพวกไม้นี่ก็บ่ต้องบ่จำเป็นต้องกบอีก
แต้มตื่น
ตอนนี้ก็กลับบ้านเลยคือว่าเฮาก็มาฮู้หลายอย่างมื้อนี้ฮู้นำบ่บุญเรื่องเฮ็ดเรือนนี่แหละแล้วก็ไปเอามาอยู่ไสไปซื้อแป้นอยู่ไสขนาดเท่าใดราคาเท่าใดและเพิ่นไปส่งจั่งใดเฮาก็มาถามมามารู้จักนำเพิ่นหลายอย่างอยู่มื้อนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอบใจบ่าวบุญเด้อที่ว่าให้โอกาสเฮาได้ได้ลมได้เว้ากับเพิ่นได้ปรึกษาเพิ่นหากลับบ้านกลับช่องตอนนี้เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วอยู่ที่เพราะว่าห้าโมงปลายแล้วสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อและถ้าว่าให้เราไปทางใดต่อหรือว่าให้เราเฮ็ดหยังก็สามารถคอมเมนต์ให้บ่ Hieng อยู่ใต้คลิปแล้วเราก็จะอ่านทุกคอมเมนต์ไปก่อนพี่น้องบาย.